สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ 1 เมษายน 2556 นะคะราคาทองคำเดือนมีนาคมนะคะถือว่าเป็นเดือนแรกที่ปรับตัวขึ้นนะคะหลังจากที่ลดลงติดต่อกัน 5 เดือนนะคะราคาทองคำ ปิดตลาดนะคะสำหรับเดือนมีนาคมที่ 1,594 ดอลลาร์นะคะเพิ่มขึ้นมานะคะ16 ดอลลาร์นะคะอาจจะไม่เยอะมากนะคะถือว่าเป็นการปรับตัวขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะในเดือนแรกในรอบ 5 เดือนนะคะ ส่วนราคาทองคำวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะถือว่าปิดตลาดค่อนข้างจะ ทรงตัวนะคะปิดที่ 1,594 ดอลลาร์นะคะเปลี่ยนแปลง 1.90 ดอลลาร์นะคะเมื่อเทียบกับวันพฤหัสนะคะส่วนราคาโลหะเงินนะคะปิดที่ 28.28 ดอลลาร์นะคะเพิ่มขึ้นมา 14 เซนต์นะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมานะก็เป็นวันหยุดของตลาดการเงินหลายแห่งทีเดียวนะคะทั้งในเอเชียนะคะแล้วก็ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในยุโรปนะคะเนื่องจากเป็นวัน Good Friday นะคะแล้ววันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้ก็เป็นวันอีสเตอร์นะคะก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยอาจจะเห็นมีการซื้อขายค่อนข้างจะเบาบางนะคะแล้วก็ราคาค่อนข้างแบบทรงตัวทีเดียวนะคะ สำหรับนะคะ สัปดาห์นี้นะคะประเด็นที่ ต้องจับตามองคิดว่าค่อนข้างเข้มข้นนะคะมีหลายประเด็นทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นการประชุมของธนาคารกลาง ญี่ปุ่นนะคะในวันพุธ วันพฤหัสนะคะเราก็มีการประชุมของธนาคารกลางยุโรปในวันพฤหัสนะคะ ส่วนสหรัฐอเมริกานะคะไม่ได้มีการประชุมแต่ว่าก็มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญก็คือตัวเลขการจ้างงานนะคะแล้วก็อัตราการว่างงานนะคะซึ่งประเด็นที่คิดว่าอาจจะเป็นปัจจัยบวกสำหรับ ตลาดทองคำนะคะก็อาจจะมาจากการประชุมของ BOJ ภายใต้นะคะผู้ว่าการ BOJ คนใหม่ ที่ตลาดก็คาดการณ์ในทางบวกนะคะว่า BOJ ก็อาจจะตัดสินใจที่จะ ใช้มาตรการ QE นะแบบปลายเปิดก็คือซื้อพันธบัตรโดยไม่จำกัดระยะเวลานะคะจากเดิมเนี่ยมีแผนที่จะเริ่มใช้ต้นปีหน้านะคะก็อาจจะประกาศใช้ทันทีตรงนี้ก็จะทำให้สภาพคล่องในระบบมากขึ้นนะคะว่าจะมี เม็ดเงินไหลเข้าสู่ตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำนะคะ ส่วนของ ECB นะคะการประชุมของธนาคารกลางยุโรปนะคะก็คงน่าจะไม่ได้มีผลมากมายต่อราคาทองคำนะคะน่าจะตึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิม 0.75% แล้วก็ไม่น่าจะมีการออกมาตรการใดเพิ่มเติมนะคะส่วน ตัวเลขนะคะการจ้างงานนะคะของสหรัฐอเมริกาก็จะมีการประกาศในวันพุธเป็นตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศนะคะเดือนมีนาคมนะคะของ ADP ก็มองว่าน่าจะเพิ่มขึ้น 203,000 ตำแหน่งนะคะจากที่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเพิ่มขึ้น 198,000 ตำแหน่งก็เพิ่มขึ้นก็ใกล้เคียงกับเดือนที่ผ่านมานะคะส่วนตัวเลขการจ้างงาน นอกภาคเกษตรประกาศออกมาวันศุกร์นะคะ ก็น่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ 200,000 ตำแหน่งเหมือนกันนะคะอาจจะชะลอตัวลงเมื่อเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ที่เพิ่มขึ้น 236,000 ตำแหน่งนะคะแต่ว่าถ้าเพิ่มขึ้นประมาณ 200,000 ตำแหน่งถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้นที่ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะคะส่วนอัตราการว่างงานน่าจะทรงตัวที่ 7.7% นะคะซึ่งต้องบอกว่าตัวเลขการจ้างงานอัตราการว่างงานของสหรัฐอเมริกาก็จะมีผลต่อ ราคาทองคำเหมือนกันนะคะเพราะว่าการที่เฟดตัดสินใจถอนมาตรการ QE เขาก็จะดูตัวเลขอัตราการว่างงานเป็นหลักนะคะก็ถ้าจะออกมาไม่ ได้ดีกว่าที่อาจคาดการไว้นะคะก็ยังน่าจะช่วยทำให้ราคาทองคำไม่ได้ปรับฐานแต่ว่าถ้าออกมาดีมากๆนะคะก่อนที่อาจคาดการณ์เนี่ยราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับฐานได้นะคะในช่วงปลายสัปดาห์นะคะ ส่วนนะคะประเด็นอื่นๆก็นะคะก็น่าจะไม่มีก็จะมีการประมูลพันธบัตรของสเปนนะคะวันพฤหัสก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามเหมือนกันนะคะ แนวโน้มราคาทองคำนะคะก็ยังคิดว่าน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแนวรับแนวต้านระหว่าง 1,590 ถึง 1,620 ดอลลาร์อยู่นะคะเราก็คิดว่าอาจจะ มีการปรับตัวขึ้นนะคะในช่วงกลางสัปดาห์และปลายสัปดาห์ก็คงต้องติดตามตัวเลขนะคะการจ้างงานเป็นหลักนะคะ แนวรับนะคะยังให้ไว้สำหรับราคาทองคำที่ 1,585 ถึง 1,590 ดอลลาร์นะคะก็อย่าหลุดแนวรับตรงนี้นะคะถ้าหลุดตรงนี้แรงขายก็อาจจะมีเยอะนะคะแนวรับถัดไปก็จะอยู่ที่ 1,570 ดอลลาร์แล้วก็ 1,555 ถึง 1,560 ดอลลาร์เลยนะคะ ส่วนราคาโลหะเงินนะคะก็มองว่าน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 28 ถึง 29 ดอลลาร์นะคะก็ไม่น่าจะหลุดจากกรอบตรงนี้มากนะคะทะลุตรง 29 ดอลลาร์นะคะ หรือว่า นะคะ อ่อนตัวไปต่ำกว่า 28 ดอลลาร์นะคะก็อาจจะ มีแรงซื้อขายเข้ามามากนะคะก็คือถ้าหลุดจากกรอบ 28 ถึง 29 ดอลลาร์นะคะราคาโลหะเงินก็มีโอกาสที่จะเหวี่ยงขึ้นลง แรงไปด้วยนะคะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนใน Gold Futures นะคะคนที่เล่น ฝั่งซื้อนะคะอ่อนตัวลงมาที่แนวรับ 1,590 ดอลลาร์ก็อาจจะเป็นจุดที่เข้าไป เก็งกำไรฝั่งซื้อนะคะแล้วก็แนะนำว่าอย่าหลุดนะคะตรง 1,585 ดอลลาร์ถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็ต้อง cut loss นะคะแล้วก็จะมีแนวรับถัดไปที่ 1,570 ดอลลาร์แล้วก็ 1,555 ถึง 1,560 ดอลลาร์เลยนะคะ ส่วนการลงทุนใน Silver Future นะคะก็มองว่าราคาโลหะงานก็ยังน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 28-29 ดอลลาร์นะคะ จุดเข้าเปิดหาซื้อนะคะจะอยู่ที่ 28 ดอลลาร์ 20 เซนต์ถึง 28 ดอลลาร์ 50 เซนต์นะคะแล้วก็จุด cut loss ที่ให้ไว้นะคะ ถ้าเกิดใครเข้าไปเก็งกำไรฝั่งซื้อนะคะอยู่ที่ นะคะ28 ดอลลาร์นะคะถ้าหลุดจากตรงนี้นะคะอาจจะกลับมาเก็งกำไรฝั่งขายแทนมีโอกาสที่ราคาโลหะเงินจะไหลลงค่อนข้างกันแรงนะคะ สำหรับ Set 50 Index Future นะคะตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ก็ฟื้นตัวขึ้นนะคะจากที่วันพฤหัสนี้มีการปรับฐานลงนะคะแล้วก็ประเด็นที่นักลงทุนกลับมาเก็งกำไรก็คงเป็นเรื่องนะคะพรบการกู้เงิน2ล้านล้านบาทที่มีการอภิปรายในวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะคะเป็นประเด็นที่อาจจะถือว่าเป็นปัจจัยบวกสำหรับตลาดหุ้นนะคะการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะคะในมูลค่ามโหฬารขนาดนี้นะคะก็จะทำให้กระตุ้นการจ้างงานนะคะ สำหรับนะคะประเด็นอื่นๆนะคะก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ก็จะมีการประชุมของแบงก์ชาติด้วยนะคะในวันพฤหัสนะคะเราก็ต้องติดตามนะคะถ้าเกิดมีการลดอัตราดอกเบี้ยก็น่าจะยังเป็นปัจจัยบวกสำหรับตลาดหุ้นนะคะและรวมถึงนะคะ ประเด็นอื่นๆที่กระทบกับ ตลาดทองคำนะคะก็จะกระทบกับตลาดหุ้นไทยเราด้วยนะคะการประชุม BOJ นะคะก็น่าจะกระทบทางบวกนะคะสำหรับตลาดหุ้นนะคะการประชุม ECB นะคะแล้วก็มีพวกตัวเลขการจ้างงานอัตราการว่างงานของสหรัฐอเมริกาพวกนี้ก็เป็นประเด็นที่มีผลกับตลาดหุ้นนะคะแต่อาจจะมีผลในทิศทางตรงข้ามกับตลาดทองคำนะคะ แรงซื้อจากนักลงทุนสถาบันนะคะยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะเราก็วันศุกร์ที่ผ่านมาก็ซื้อสุทธิประมาณ 2,000 ล้านบาทนะคะต้องบอกสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะนักลงทุนสถาบันนะคะก็เป็นคนซื้อสุทธินะคะแล้วก็ซื้อ รวมๆน่าจะประมาณ 8,000 ล้านบาทได้นะคะ ส่วนนักลงทุนต่างประเทศวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะขายสุทธิออกมาแต่ไม่ถือว่าเยอะมากนะคะ720 ล้านบาทนะคะ สำหรับ สัญญานะคะเดือน M นะคะหรือว่าเดือนมิถุนายนนะคะก็ต้องบอกว่ามีการฟื้นตัวขึ้นนะคะจากตรงแนวรับ 1,010 จุดในวันพฤหัสนะคะวันศุกร์ก็มีการดีดตัวขึ้นถือว่าค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะก็คิดว่าสัปดาห์นี้ก็อาจจะมีการแกว่งตัวในกรอบที่แคบลงในช่วงต้นสัปดาห์ นะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีการปรับฐานลงไปที่ 1,015 จุดนะคะแล้วก็ 1,010 จุดก็เป็นจุดที่แนะนำให้เข้าไปเปิดชนะซื้อเก็งกำไรนะคะคนที่เข้าไปนะคะเปิดชนะซื้อตรง 1,010 จุดนะคะอาจจะรอนะคะปิดชนะซื้อตรงบริเวณ 1,030 ถึง 1,035 จุดนะคะขายทำกำไรไปก่อนก็ได้นะคะหรืออยากจะถือยาวไปก็ได้นะคะ เราก็มองว่านะคะในส่วนของสัญญาเดือน M แล้วก็ตลาดหุ้นไทยนะคะในช่วงนะคะวันจันทร์หรือว่าตอนในช่วงต้นสัปดาห์อาจจะแกว่งตัวในกรอบที่แคบลงนะคะน่าจะไม่ได้ปรับตัวขึ้นแรงนะคะเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะที่ประเด็นของไซปรัสเนี่ยนะคะมีการคลี่คลายลงนะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ